วันนี้มาทานอาหารปิ้งย่างครั้งแรกในอังกฤษบาร์บีคิว right darling?
Yeah, Big Easy.
Hello. สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Today we're at the Big Easy Barbecue and Crab Shack in Clearwater Shopping Centre in Kent.
Cheers.
Cheers. What are you drinking, dear?
Piña Colada ไม่มีแอลกอฮอล์คือ Piña Colada virgin ไม่มีแอลกอฮอล์ก็คือไม่ผสมเหล้ามีแต่น้ำมะพร้าวแล้วก็เป็นน้ำผลไม้ผสมก็ไม่ใช่ค็อกเทลก็คือม็อกเทลเพราะจะไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็วันนี้ก็ออกมาเที่ยวอีกวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ก็ออกมากินข้าวครั้งแรกในชีวิตที่มาอังกฤษแล้วก็มาที่ร้านนี้ทุกคนบาร์บีคิวเป็นอาหารปิ้งย่างของยุโรปของอังกฤษครั้งแรกในชีวิตไม่รู้จะรสชาติยังไงได้สั่งปิ้งย่างทะเลอาจจะมี lobster มีหอยแมงภู่แล้วก็มีhave lobster มี
Mussels,
mussel ก็คือหอยแมงภู่
prawns,
แล้วก็กุ้ง
crab,
แล้วก็
ปู
ในกระจาดเดียวกันมาดูค่ะแล้วว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูก็ประมาณนี้อาหารที่คนเยอะมากดูสิคะที่เนี่ยคือเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นในที่อังกฤษเพราะว่าเขาปล่อยล็อกดาวน์ไม่ต้องใส่แมสคนเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคนเต็มผู้คนออกมาดื่มมากินมาทานมาใช้เงินในวันหยุดก็เป็นอะไรที่แล้วก็ทำให้เราได้รีแลกซ์ด้วยอีกวันก็อย่างนี้แหละชีวิตประจำวันแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ปกติแล้ววันอาทิตย์เราจะเป็นวันที่อยู่บ้านแต่พอดีว่าวันนี้คุณสามีมีนัดตัดแว่นตาก็เลยตัดแว่นตาทำงานสองอันก็ประมาณ800ปอนด์รวมเลนรวมอะไรแล้วก็ประมาณ30,000กว่าก็ประมาณนี้ก็ใช้ในการทำงานเพราะเราต้องใช้สายตาก็เลยออกมารีแลกซ์คลายเครียดกันมาตามประสาคนไม่มีลูกเต้าก็เนี่ยค่ะก็ สบายสบายชิลๆถ้าเราไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรนะ ก็คงจะสุขสบาย เพราะว่าชีวิตก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะสามีเขารณรงค์มากเรื่องการ คุณสามีเนี่ยไม่ชอบการมีหนี้มีสินเพราะเขาไม่เอาเรื่องมีหนี้มีสินจะซื้ออะไรสักอย่างต้องซื้อเงินสด ก็ไม่มีก็ไม่ใช้เขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาถูกฝังมาอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่เหมือนเราเรานี่กู้มีหนี้มีสินพะรุงพะรัง จับซ้ายไปขวาจับขวาไปซ้ายผูกหน้าผูกหลัง แต่มาอยู่ที่นี่เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ควรจะเป็น ก็ดีอะค่ะ เพราะว่า บางครั้งชีวิตคนเรามันก็ ขึ้นลงตาม วัฏจักรเวรกรรมที่เราสร้างไว้ เราไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะ อยู่นานเท่าไหร่และเมื่อไหร่ที่จะเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรกับเรา ทุกวันนี้โลกยิ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แล้วมีการระบาดของโรคต่างๆ คือพลิกเร็วกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเนาะก็ เรายังไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เป็นโซเชียลที่แบบ ทันสมัยขนาดนี้เราก็แค่โทรศัพท์หากันเราก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร กันมากมาย แต่ตอนนี้อยู่ข้ามทวีปเราก็รู้ได้คุยกันได้เห็นหน้ากันมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์เรื่องโซเชียลเพราะว่าบางทีโซเชียลบางทีก็มีข่าวปลอมข่าว fake news เขียนเป็นเรื่องเป็นราวให้คนเชื่อให้คนงมงายเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรหลายๆอย่าง เรื่อง มากมายที่ อย่าเชื่อนะคะว่าใน YouTube หรือว่าใน โซเชียลที่เขาเขียนขึ้นมาจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าบางเรื่องอะแฟนสอนเลยว่า มันเป็นเรื่องที่เขาปลุกขึ้นมาก็มีเรื่องที่เขาเขียนเป็น story ขึ้นมาเราจะเพราะว่าบางทีเราจะคิดอะไร เราจะเชื่ออะไรเราก็ต้อง เชื่ออย่างมีเหตุสมเหตุสมผล มันจะเป็นอันตรายกับเรา ก็ นี่นะคะชีวิตก็มานี้เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่อาหารมาอีกรอบหนึ่งมันจะถ่าย สวัสดีค่ะ
Looks great. You cook that very well.
No worries.
ว้าว อาหารคุณสามีมาแล้ว
Truffle chips and your tasty links. Enjoy.
ประมาณนี้ Darling, enjoy.
I have to put down.
มากนี่คืออาหารคุณสามี What is this?
This is half a lobster and salad. Here you have the fries.
อันนี้ก็คือ หมูปิ้งย่างแต่ว่าย่างใส่กระทะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเป็นย่างใส่กระทะ อันนี้34ปอนด์34ปอนด์ก็อยู่ประมาณ 1,500หรือ1,600จานแค่นี้ค่ะ เนี่ยประมาณนี้
Mm.
นะคะก็ประมาณนี้ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ อันนี้ ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ มันฝรั่งทอด ประมาณนี้ แล้วก็ What is this? This is ไส้กรอกประมาณนี้นะคะ This one how much? 24, right?
Yeah.
ประมาณพันนิดๆอันเนี้ย อันนี้ก็ประมาณ1,500ก็ประมาณนี้อาหาร ก็ราคาประมาณนี้ของกินก็ ที่เป็นเงินไทยก็หลายบาทแต่ที่นี่ก็เราก็ออกมา relax ก็ประมาณนี้ ก็ เราไม่รู้ว่า จริงๆมันเป็นครั้งแรกของเราก็ครั้งแรกของเจี๊ยบที่กินอาหาร บาร์บีคิวร้านนี้ตั้งแต่มาอังกฤษเนี่ย4 ปี แต่ว่ามาอยู่จริงๆเนี่ยปีนึงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินแต่เราก็กินอยู่เมืองไทยมันก็อาจจะไม่ขนาดนี้1,000 กว่าบาทที่กินแบบจานใหญ่อะแต่ที่นี่มันก็ราคาเนาะตาม เงิน rate ของประเทศนี้แล้วก็ตาม ภาวะเงินเดือน ของค่าครองชีพของแต่ละประเทศนี่นะคะก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะเรา เอาไว้ ค่อยคุยกันใหม่ค่ะ